ทุกคนผมเจอโปรทุกคน ผมเจอโปรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู โปรมันบินไปแล้วทุกคน น่าโปรนะโปรน่ะ ไปถ่ายดูเลย มันบินไปแล้วนะโอ้ my god โปร แฮกแฮกเกอร์ โปรทุกคนโปรอ้าวที่หนึ่งแล้วเอาโปร โปรผมจะผมจะชนะโปรหรือเปล่าโปรนี่แฟงโปร รายงานแม่งเลยทุกคน ใครพบเห็นใครพบใครเห็นก็รายงานเลยทุกคนโปร โปรมันจะแพ้ผมแล้วขนาดผมมันเอาจริงนะเนี่ย โปรโปรไปไหนแล้ววะ อ้าวโดนแบนไปแล้วมั้ง <laughs> โปรกระจอกไม่มีฝีมือ เล่นตำตู่ไอโปร เล่นเกมเพื่อความสนุกหรือว่ามันเล่นเกมเพื่อความชิลในการเล่นโปรเนี่ย โปรเหี้ย มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์มาแซงกูเหี้ย กูกำลังมองของโปรเลยผมถ่ายไม่ทันนะผมถ้าผมถ่ายตอนที่มันยังไม่เริ่มนะ คุณเห็นชัดเจนอะโปรมันพุ่งไปเลย โอเคขับเสร็จละ โปรอยู่ไหนวะ ไม่ใช่คนนี้ เอ้ยนี่ไงโปรนี่ โปรรถบินได้ งงใส่เลย โปร หกรอบพอปะ เชียโปร แฮกเกอร์ เชียโปร เอาหู โอ้โห พุ่งทะยานไปสู่ความว่างว้างไอ้เหี้ย เอาเปรียบชิบหายเลย เชี่ยใครเจอฝากบ้านด้วยล่ะ เชี่ย ไม่เห็นชื่อมันเลยชื่ออะไรวะแต่งตัวเป็นผู้หญิงจำได้ <laughs> มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย โอ้มันเร็วมากเร็วจนมองไม่เห็นเลย แม่ง เพื่อนนายเห็นเหมือนที่เราเห็นใช่ไหม เชี่ย ฝากรายงานด้วยนะเพื่อนช่วยกัน พวกแบบไม่มีฝีมือ โอ้แม่งกระจอกไอ้เหี้ย อย่าหวังว่าจะได้แข่งกับกู นี่เพิ่งเจอครั้งแรกนะทุกคน เหี้ยตกใจเลยนึกว่าอะไร ที่ไหนได้โปรขยะขยะนี่หว่า ใครเจอฝากแบนไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้ ถ้ามันยังอยู่นะ คนไหนวะ เดี๋ยว ไหน แฮกเกอร์โปรเนี่ย ต้องหาตัวไม่เจอ แฮกเกอร์อยู่ไหนทุกคน น่าจะมีน่าจะมีคนเห็นมันนะ เฮ้ยคนนี้เปล่าวะ คนนี้หรือเปล่า คุ้นๆนะ น่าจะต้องเป็นโปรแน่ๆบอกไว้ก่อนเลยก็แล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ